วิธีทำขนมกลีบลำดวนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ปั้นแป้งให้เป็นทรงกลมนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก เอาสักแค่ไม่เกินเหรียญบาทนะคะ คือถ้าใหญ่มากจะไม่สวย แต่ถ้าเล็กมากก็จะเหนื่อยแรง เพราะว่าเราจะต้องปั้นเยอะนะคะ วิธีการก็คือเราจะพยายามปั้นไว้หลายๆลูกนะคะ แล้วก็ถ้ามันนานเกินไปก็ใช้ผ้าขาวบางคลุมเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งมันแห้งจนเกินไป ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็เอามีดคมๆ เอามีดเล็กๆนะคะ ผ่าทรงกลมนี้ให้เป็น4ส่วนเท่าๆกัน คราวนี้เราจะต้องระวังว่ามีดเนี่ยจะต้องคมนะคะ ถ้ามีดไม่คมก็จะเป็นอย่างในรูปนี้ก็คือว่าตัวอย่างเนี้ย มีมีดที่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่คมนะคะ มันก็จะมีทรงที่ไม่สวยงามอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยนะคะ ในเมื่อเราแบ่งสีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะได้เป็น4ชิ้น เราก็เอา3ชิ้นเนี่ยค่ะมาชนกันนะคะ ให้เป็นรูปดอกกลีบลำดวนแบบที่เห็นนี้นะคะ ถ้าหากทำแล้วมันไม่ติดกันก็เอาน้ำมันมาแตะนะคะ เพื่อว่าให้มันชนกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มันก็จะเหลือกลีบลำดวนที่ทำเอาไว้อีกหนึ่ง อันนั้นนะคะเราปั้นให้มันเป็นกลมเล็กๆ เพื่อจะเอามาทำเป็นเกสร เสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นที่4ซึ่งปั้นเป็นเกสรเล็กๆนะคะ ก็เอามาวางไว้บนกลีบของดอกลำดวนเพื่อให้เป็นเกสรนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลายมีดผ่า4ซีกอีกเหมือนเดิมนะคะ เท่านี้เองค่ะ เราก็จะได้ขนมกลีบลำดวนง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเรา มีเวลาหรือจะพิถีพิถันหน่อยเราก็ใส่สีใส่อะไรให้มันสวยงามน่ารักยิ่งขึ้นนั่นเอง ง่ายไหมคะ?